โอเคนะครับตอนนี้ บันทึกวิดีโอแล้ว
ปลามันขึ้นอะไรนี่
เราเจอกันสัปดาห์นี้เป็นใครที่ยังไม่ปิดไมค์ครู ขออนุญาตปิดไมค์ทุกคนโอเค เราเจอกันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สามแล้วนะ นะครับที่เรียนออนไลน์นะครับ ปีนี้วิคำนวณบทแรกที่เรียนกันก็คือการคิดเชิงคำนวณถูกไหม นะครับอาทิตย์ก่อนครู ให้เป็นลิงก์วิดีโอแล้วก็ตอบคำถามลงไปนะครับตัวนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายทั้งหมดนะครับ แต่แป๊บนะครูขอเอาข้อมูลขึ้นแป๊บเดียว ปิดไมค์แล้วยังหาวหรือแล้ว เอ่ออันนี้ปะวะใช่ <coughs> อ่ะนะครับ วันก่อน วันก่อนเราเรียนเรื่อง การการคิดเชิงคำนวณถูกไหม นะครับการคิดเชิงคำนวณ ว่าการคิดเชิงคำนวณเอ้ยไอเชิงคำนวณเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มีองค์ประกอบอะไรบ้างถูกไหมนะครับ อาทิตย์แล้วครูได้ส่งลิงก์ ส่งลิงก์ตัวนี้ไป นะครับการเดี๋ยวนะหาปากกาแป๊บเดียว อันนี้แล้วครูส่งลิงก์ตัวนี้
จดไหม
การคิด แยกย่อยถูกไหม นะครับ อันนี้เราเรียนนี้การคิดแยกย่อยส่วนวันนี้เดี๋ยวครูจะมาสรุปทั้งหมดนะครับก็คือมีการคิดแยกย่อย อย่าวาดอย่าวาดใครวาดปากกาไม่เอาไม่เอา แล้วก็สอง
หน่วยเต้ยิงไงวะวะ
สองแนวคิดการหารูปแบบนะครับแล้วก็สาม แนวคิด เชิงนามธรรมแล้วก็นำไปออกแบบเป็นโปรแกรมหรือเป็นอะไรต่างๆที่เราคิดนะครับที่เราคิดออกมานะครับอ่ะอันนี้ เดี๋ยวนะขอลบแป๊บนึง เดี๋ยวจะขอทบทวนก่อนเรื่องแนวคิด การแยกย่อยเนี่ยมันคืออะไร ครั้งต่อไปใครที่เล่นปากกา ครูขอหักขีดละหนึ่งคะแนน
โอ้ ตาย
เตือนกันแล้วนะ นะครับ แต่แป๊บนะครับเปิดก่อน เอ่อแยกย่อยปัญหา เชิงมาทำ อ้าวรับรู้ไว้ไหนแล้ววะ อ่ะนะครับ ขอ นั่นก่อนมองเห็นนะ
มองเห็นค่ะแต่ว่าไม่ชัด
อ่าชัดหรือยังครูขยายใหญ่แล้ว
จัดแล้วชัด
ชัดเลยครับชัดครับชัดครับ
อ่าโอเค อันนี้คือความหมายก่อนนะครับวันก่อนจุดหรือยังอันนี้จุดแล้วนะ ใครใครที่เอาปากกามาขีดอีกแล้ว เตือนครั้งที่หนึ่งแล้วนะ วันก่อนวันก่อนเราได้จดหรือยังแนวคิดเชิงคำนวณหมายถึงอะไร จดยังครับ นัทธุดาจดยัง
ยังค่ะ
อ่าถ้ายังเดี๋ยวครูอธิบายไปแล้วก็ครูอธิบายแล้วก็เราก็จบแบบสรุปนะ
จุดไม่
กูไก่กินอีกแล้วไม่รู้
นะครับ อ่านะครับมาดูครับ แนวคิดเชิงคำนวณนะครับแนวคิดเชิงคำนวณ เขาบอกว่า เป็นพื้นฐานการคิดแก้ปัญหาต่างๆนะครับ คือไม่ว่าอะไรในเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นถูกไหมเราก็เอาพื้นฐานเนี่ยนะครับมาคิดในการแก้ปัญหาที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันหรือสามารถประยุกต์นะครับประยุกต์เอาไปแก้ไข ในเรื่องต่างๆได้นะครับ บอกว่าการคิดเนี่ย คือไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่ามนุษย์ต้องมีการแก้ปัญหาต่างๆอยู่ตลอดเวลาถูกไหมเหมือนวันหนึ่งเนี่ย
ถูก
เหมือนวันหนึ่งเนี่ย เรา เป็นไปไม่ได้เลยว่าแต่ละคนจะไม่เจอปัญหาถูกไหม บางคนปัญหาบางคนปัญหาอาจจะเล็กปัญหาอาจจะใหญ่
เจอทุกคน
อาจจะไม่ใหญ่อาจจะอะไรต่างแต่ครูเชื่อเลยว่าทุกคนต้องเจอนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราเจอร่วมกันก็คือไม่สามารถมาโรงเรียนได้ถูกไหมไม่สามารถทำอะไรได้นะครับบางคนเจอปัญหาว่า เออผมตื่นไม่ทันแปดโมงครึ่งคุณครูก็สอนแล้วผมตื่นไม่ทัน บางคนบอก เออ ผมนอนดึกอยากจะไม่เอออยากอยากจะแก้ปัญหาในการนอนดึกเนี่ยแต่ละคนก็ปัญหาไม่เหมือนกัน นะครับ คราวนี้เราก็เอาปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับมามาคิดเชิงคำนวณมาออกแบบ มาคิดวิธีการต่างๆเพื่อจะแก้ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง นะครับอ่ะใครยังโจทย์ตรงนี้ไม่เสร็จบ้างมีไหมเอ่ยเดี๋ยวครูจะขึ้นตัวใหม่แล้ว
เลย
ไหนกูให้จดเลยกู
อ้าวแล้วครูพูดแล้วเมื่อกี้อ่ะครูให้เวลาสองนาทีในการจดสรุปตรงนี้จดลงไป เผื่อเวลา
ไม่ปื้อผมเก็บไว้ก็ได้
อืม เพราะว่าอาทิตย์หน้าอย่างที่บอกว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเนี่ยครูจะสอบนะ
ถูก
นะครับอาทิตย์หน้าครูจะสอบ คราวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จำไม่ค่อยได้ก็จดลงไปก่อนสรุปเอาไป
ยังไม่เสร็จตีกูอะ
ครับครูให้เวลาสองนาทีตอนนี้เหลืออีกเอ่อหนึ่งนาที สี่สิบวิ
โอ้ย
สามสิบวิ
กูกะแบบเดียว
โอ้ยไอ้ตาลักทำไมหัวมันอยู่ดังมดดูดนั่นน่ะ
<laughs>
ตัดผมมั่งนะประยุมันรังมดดูด
ใช่กับกู
เอออำเจมได้ยินหลัง
มันหลอ
เออ
คุณคุณ อยู่มากับจูนเลย
ไปตัดผมมั่งเลยตอนนั้นไปอยู่ Arai Mai Ro
อยู่เป็นพม่าเลยกู
ไป
อะไรครับ
ไปตัดผมมั่งนะงู
อะไรครับครู
ไปตัดผมมั่งนะหัวรกอยู่รังวัดดูด
เนี่ยกูจะไปตัดอยู่นี่
เออนุ่งเปือนหวาอยู่เหมือนป่ามาเนี่ยนี่ครูวิเล่งปาต้ากาเม่นไรลาตัวเดียว
เอาผมเป็นปลามาก็ได้ครูผมเป็นปลามาก็ได้
ส่งผมอยุ่นบางบางจริงเลย
เออ อยู่เหมือนป่ามาเลย
ผมเป็นปลามาผมเป็นปลามาก็ได้
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เดี๋ยวไม่เก็บตัดก่อน
ใครยังไม่เสร็จบ้างมีไหมเอ่ย อ่ะคราวนี้ ตีว่าเสร็จเป็นทุกคนนะแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยนะครับมันจะแยกย่อยมันจะมีองค์ประกอบอยู่สี่ตัววันก่อนครูให้ลิงก์ไปหนึ่งตัวก็คือการแยกย่อยปัญหาออกเป็นปัญหาย่อยนะครับนี่ตัวนี้เลย นะครับ วันก่อนเดี๋ยวนะหน้าจอครูมันบัง โอเคมาแล้ว อ่ะนะครับวันก่อนครูให้รูปแบบครูให้ลิงก์ไปหนึ่งตัวนะครับ
กู
ครูให้ลิงก์ไปหนึ่งตัว เรื่อง การแยกย่อยปัญหานะครับแต่คราวนี้ไอแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยมันจะมี องค์ประกอบอยู่สี่ตัวคือหนึ่งแยกย่อยปัญหาสอง การหารูปแบบสาม การคิดเชิงนามธรรมแล้วก็สี่ การออกแบบนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูแต่ละตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับมันแยกย่อยว่ามันแยกย่อยมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้จดไปก่อนว่า องค์ประกอบหนึ่ง แยกส่วนประกอบและปัญหาย่อยสอง การหารูปแบบสาม การคิดเชิงนามธรรมสี่ การออกแบบ
ไม่ปลื้มกูผมก็ไปแล้วผมก็ไปแล้วเออเก็บไปแล้ว
นะครับ ขั้นตอนวิธี
มีอะไรบ้างครูคะบอกไหมมีอะไรบ้างบอกไหม
นะครับ อ่ะมี เนี่ยมีสี่หัวข้อที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวครูจะเปิดแยกย่อยอีกทีหนึ่ง อ่ะไม่ต้องจดก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะเปิดแต่ละตัวแล้วก็จดความหมายลงไปนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูความหมายของตัวที่หนึ่งนะครับ
แต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมของครูมันไม่มีไม่มา เดี๋ยวแป๊บนึงครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่ะเจอแล้ว
ผมบอกผมจดว่าเพื่อตัน
อ่ะมาแล้วครับอ่ะนี่คือความหมาย นะครับความหมายของ
ไม่ขึ้นอ่ะกู
อ่า ขึ้นไหม
ไม่กะ
ตอนนี้หน้าจอเป็นยังไงอยู่
ทำไมมันอยู่หน้าเดิมอะกู
เออกูกะ
เอ้าอยู่หน้าเดิมอยู่เหรอ
แล้วก็มี
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวครู stop share ก่อนนะ ตอนนี้เป็นหน้ารวมได้ไหมเป็นหน้ารวมไหม
ไม่ครับเป็นหน้าครูครับ
โอเคอ่ะ เดี๋ยวครูเปิดใหม่เปิดใหม่เมื่อกี้มันแสดงว่ามันค้างอยู่แป๊บเดียว อ่าตอนนี้ขึ้น การแยกย่อยส่วนประกอบไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เอา มันขึ้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยว่าใครแบบ
ไอ้นี่การแก้ปัญหา
ไม่ได้ดู
โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ
อ้าว มันค้างเหรอ
ใช่ค่ะค้าง
เอ้ยแต่ว่าเสียงเรามาแล้วทำไมของครูส่งไปแล้วมันไม่ไปอ่ะ stop อีกครั้ง stop อีกครั้งหนึ่ง
จ้าแม่ครู
ใครเล่นมนอยู่ไหม ใครเล่นป้องเรา
ไม่ม
เอาขออีกคีรั้งขออีกครั้งขออีกครั้ง รอบนี้น่าจะได้ หนึ่งสองสามปั้ม มาเร็ว มาไหม
มาแล้วค่ะ
ไม่
อ่าโอเค
จุดแม่ครู
ทำไมของไม่เลื่อนอ่ะ
เออมาแล้ว
ครับ มันเป็นเกมครับ
ดูแลฟังดูอย่าไปแลยังกี้เบิร์ดเลย
โอ้
ครูคุณเรียวกะ
ครับ
ทำไมของหนูไม่เลื่อนอ่ะ
ของเราตอนนี้เป็นหน้าจออะไรอยู่ตอนนี้ มัน
การแก้
สด
เป็นการ
ปัญหาโดย
การแยกส่วนประกอบครับ
อ่าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เป็นการแยกส่วนประกอบและก็การย่อยปัญหานะ
ยกนะฮะ
ของหนูไม่เลื่อนกะ
ใครเอ่ยที่พูด
จดไหมครับครูจดไหม
จดครับใครเอ่ยที่พูดเมื่อกี้ครูไม่ครูไม่เห็นรูป
ของหนูกะของไอ้นอรัตไม่เลื่อนกะ
ผมนี่กู
ของนวรัตน์เหรอ
กะมันอยู่หน้าเดิมอยู่เลย
ของใครที่ไม่ของใครที่อยู่ ของใครที่อยู่หน้าเดิมอีกบ้างมีไหม
เน็ตไม่ดีแม่ครู
แสดงว่าอยู่ที่อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของของเราแหละเด็กหญิงนวรัตน์เด็กหญิงตาหนือ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
อืม
ทำไมทำไม
เห็นนะใครที่ใครที่ไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังครูอธิบายก็ได้การแยกย่อยปัญหาอันนี้คือของที่แล้วนะเขาบอกว่าเป็นการแยก ปัญหา ที่เป็นชิ้นใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยๆนะครับย่อยๆต่างๆนะครับเพื่อเพื่ออะไร
อ๋อมาดิ
เพื่อง่ายในการแก้ปัญหา นะครับเพื่อง่ายในการแก้ปัญหา นะครับ
กูไปเลื่อนอะไรอะกู
ครูเลื่อนเดี๋ยวครูจะ ตั้นมาให้ <coughs> อ่ะนะครับ
ยังไม่เสร็จ
สมมุติ สมมุติเราเจอปัญหามาหนึ่งปัญหาเนี่ยนะครับ เราต้องแยกย่อยให้มันเป็นปัญหาเล็กๆเพื่อในใช้ในการแก้ไข เอาที่ครูยกตัวอย่างเมื่อเช้ากันก็เอ้ยเมื่อกี้กันก็คือบางคนว่าผมตื่นตื่นอะไรตื่นสาย
ใช่ค่ะ
กูเก็บรถนะผมไหนกล้าเลยกู
นะครับเราตื่นสายนะครับเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาหรือแยกย่อยมาเป็นปัญหาได้ไงก็คือหนึ่ง ตื่นสายเพราะอะไร เราต้องแยกไปเลย หนึ่งตื่นสายเพราะนอนดึกถูกไหม ตื่นสายเพราะนอนดึก สอง ไม่ได้ตั้งนาฬิกา นะครับสามสี่ห้าอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนี่คือการแยกย่อยปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะครับ พอเราแยกย่อยเสร็จแล้วปุ๊บมันจะง่ายคราวนี้มันจะง่ายต่อการแก้ปัญหาเพราะว่าเรารู้แล้วว่าปัญหาที่เราเกิดขึ้นมันคืออะไรบ้างถูกไหมเพราะว่าเราย่อยมาแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ พอไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ปุ๊บเราสามารถแก้ปัญหาไปทีละก้อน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 ไปนะครับนี่คือการแยกส่วนประกอบของปัญหานะ นะครับต่อไปที่สองนะครับอันที่สอง อันที่สอง เดี๋ยวนะครูขอย่อขอย่อปืนแล้ว เว้นก่อน
จ่าได้ตัวเดียว
โอเคมาแล้ว นะครับ
จุดแม่กู
เดี๋ยวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว อันที่สองนะครับก็คือการ การหารูปแบบนะครับการหารูปแบบ อ่ะมาแล้วครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เราแยกย่อยปัญหาแล้วนะว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างต่อไป มันถึงกระบวนการการหารูปแบบการหารูปแบบคืออะไรก็คือการหารูปแบบที่เป็นทักษะในการ อะไรว่าแก้ปัญหาหรือแนวโน้มที่มันเกี่ยวข้องกับ
จดไหมครับครูจดไหม
โจทย์ครับแนวโน้มนะครับแนวโน้มที่มันเกิดขึ้นกับปัญหาที่เราเราเจอ นะครับ นี่คือการหารูปแบบนะครับ จดแบบสรุปไปนะ จริงๆจริงๆพวกเราทุกคนจะมีหนังสืออันนี้นะ แต่ว่าตอนนี้หนังสือเราไม่ได้แจกเดี๋ยวต้องดูมาตรการอีกทีนึงนะครับรู้ว่าน่าจะเริ่มได้แจกกันแหละ
ไป ครูกลับไปที่โรงเรียนเลย
อะไรนะ
เอาหนังสือที่โรงเรียนได้เข้าใจ
เอ่อถ้า เดือนนี้ได้ไหม ถ้าเดือนหน้ายังไม่ได้เปิด ครูว่าก็ต้องแจกหนังสือให้นั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดเรียนแบบนี้ไม่มีหนังสือประกอบบางทีมันนะมันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
เรียน
นะครับ
เรียนยาก
มันไม่เข้าใจจริงไหม
อืม อ่ะนะครับอันนี้คือเอ่อการการหารูปแบบนะครับการหารูปแบบ บอกว่าทำไมต้องหารูปแบบนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยในการแก้ปัญหานะครับบางคนแก้ปัญหาไม่เหมือนกันนะครับบางคนแก้ปัญหาเหมือนกัน
จดใช่ไหมครูนี่
อ่าอันนี้ไม่ต้องโจทย์ก็ได้ไม่ต้องโจทย์ได้ฟังครูเฉยๆนะครับ
อ๋อครู
ฟังครูเฉย ว่าทำไมต้องหารูปแบบนะครับเพราะว่าบางคนวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องต้องเลยหาหาวิธีการแก้รูปแบบหลายๆอย่างอย่างเช่น บางคนบอกว่าผมไม่มีผมมาโรงเรียนผมไม่มีปากกาอ่าไม่มีปากกาเกิดปัญหาแล้วไม่รู้จะจดกับอะไร ไอ้นายเอบอกว่าผมแก้ปัญหาง่ายๆเลยนึงไปสหกรณ์ นาย บี บอกยืมเพื่อน นาย ซี บอกก็เตรียมมาจากบ้านให้เรียบร้อย นาย ดี ก็หาวิธีต่างๆในการได้มาซึ่งปากกานะครับคราวนี้ในแต่ละวิธีการที่เราที่ที่ครูขาไอ้กล่าวมาถึงเนี่ยบางคนบางคนทำแบบนาย เอ ไม่ได้เพราะว่าไม่มีตังค์ถูกไหม บางคนทำแบบนาย นายอะไรวะนาย บี ไม่ได้เพราะว่าไม่ไม่กล้ายืมกับเพื่อน นะครับ นั่นแหละ เราก็เลยต้องหาวิธีการออกแบบวิธีการในการแก้ปัญหาหลายๆแบบนะครับเพราะว่าบาง บางอย่างเนี่ย ใช้ได้กับคนบางคน บางอย่างใช้ได้กับการแก้ปัญหาเฉพาะ บางชนิดนะครับยกอย่างอีกอันหนึ่ง เราจะมาโรงเรียนเนี่ยแต่ถ้าเกิดฝนตก ฝนตก เราทำยังไงได้บ้าง สติการ ถ้าเกิดเราจะมาโรงเรียนแต่เกิดฝนตกเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไง
ใช้ร่ม
อ่าสติการบอกใช้ร่มอ่า
ร่มกับ
ขึ้นชื่อบุรีอาไออ่านัทสุดา
ใช้ฝน
เมื่อกี้เพื่อนบอกใช้ร่มเราทำไงต่อ
ขาหนูตกร่มตะกี้
ใส่เสื้อ
ใส่ใส่เสื้อคลุม อ่า
ใส่ใส่เสื้อ คลุม
เออใส่เสื้อคลุม ใส่เสื้อฝนนะเนอะ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไป อนุสิทธิ์
อะไรครับกู
อนุสิทธิ์ถ้าฝนตกเราจะมาโรงเรียนเราจะมาเราจะแก้ปัญหาไงให้มาโรงเรียนได้
ขี่รถรถยนต์
ไม่ต้องมาเลยกู
รถยนต์กูกะ
อ่า
ใช้รถยนต์
ขับรถยนต์
เอาทีละคนเอาทีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวครูถามเอง
เออเอาถุง
เอาอนุสิทธิ์ก่อน
เอาถุงเอาถุงครอบหัวแล้วมา
โอ้เออ
ง่ายกว่า
เอาตรงข้อหัวแล้วมา มาตาน
เออ
อ่าต่อไปใครดี ครูครูไม่ถามไอ้ไม่ถามไอ้ปามาอันขี้เกียจ ไอ เดี๋ยวนะ อ่ะปัตตวี
ตัวละไม้
ครับผม
อ่า เราจะแก้ปัญหายังไงในการมาโรงเรียนถ้าเกิดฝนตก
กลางร่มครับ
กางร่มอ่าเห็นไหม โอเคปิดไมค์เลยเห็นไหม
ครับผม
ปัตตวีเลือกกางร่มเห็นไหมเหมือนกันแล้วเหมือนกับใครบางทีเหมือนกับกับสติการเห็นไหม
ใส่เสื้อบนครับขับรถยนต์ครับ
นะครับอย่างที่บอกว่าการแก้ปัญหาการหารูปแบบเนี่ยเราต้องมีวิธีการหลายๆอย่าง หลายๆอันเพื่อที่ว่าบางคนถนัดอันไหนหรือว่าไปแบบไหนเหมือนปัตตวีกับสติการเห็นไหมเหมือนกันก็คือกางร่มนะครับ เดี๋ยวนะอีกสักอีกสักคน เอ่อ เอ่อติติวัน ถ้าฝนตกเราจะมาโรงเรียน ยังไง
ขี่รถยนต์
ขี่รถยนต์ มามาไม่ใช่ใครตอบอ่ะไม่ใช่พิธีการเหรอ
กติกาตอบครู
ใครนะสาธิการแล้วตอบแล้วเมื่อกี้อันนู้น
โอตามที่ผิววัน
นี่นะทิติวันตรงไหน ไม่รู้หายไปไหนหล่ะนี่เปิดกล้องไว้เอออ่ะมาเข้าเรียนไว้แล้วหาย
การที่เราหารูปแบบนั้นนะฮะเราจะช่วยให้
ถามคนใหม่ก็ได้ว่ะ
กูขาหนูอาบน้ำอยู่
เอาน้อง โอเค ก็อยากนำ
ป้าไดนี่จบป้าไดนี่
โอ้ยเรียนโอ้ยจัดการตัวเองให้จิต
ผมในเก้าแล้วดิ
เอาการที่ เดี๋ยวครูถาม ลูกสาวเพื่อนครูก่อนเอาการกีฬา เราจะมาเรียนยังไง
เคยแล้วอะ
โอ้ยการกีฬาการ์ตูน เอ้าเน็ตหลุดหรอ ได้ยินครูไหม
มาได้ยินก้า
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเค หายไปหลายคนเลย
สุการดาเข้าแมวกู
สุการดา ไม่รู้ว่าไม่เห็นแล้ว
ใช่
อ่ะไม่ละเดี๋ยวตอนนี้เวลามันผ่านไปแล้ว
อ๋อ
นั่นแหละการหารูปแบบต้องหารูปแบบหลายๆอย่างตั้งไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดหาแบบเดียว ใช้กับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้บางครั้งนะครับใช้กับปัญหาที่เราเกิดขึ้นกับเราไม่ได้
กูกับ กูกับไอมอนมันเรียนหรือว่ามันนอนนะกู
เออไม่เป็นไรฟังก่อน ต่อไป นะครับ ต่อไปนะต่อไป เมื่อกี้เป็นการหารูปแบบนะ ต่อไปเป็นแนวคิดเชิงนามธรรม นะครับเป็นแนวคิดเชิงนามธรรม แนวคิดเชิงนามธรรมคืออะไร นะครับ เดี๋ยวเอาปากกาแป๊บหนึ่ง ปากกาปากกา ปากกาครูหาย
พิษกุลแหละสุการดาเรียนไหมกูกะ
ไอ้กูเรียบร้อย น้องเช่นกู
อ่ะ อันนี้อันที่สามแล้วนะ อันนี้รูปแบบที่สามแล้วนะของการคิดเชิงคำนวณนะ
เชิด
คือแนวคิดเชิงนามธรรม
ขวาเชิดไหม
คือ กระบวนการคัดแยกนะครับ คุณลักษณะที่สำคัญออกจากรายละเอียดในโจทย์หรือปัญหา นะครับ หรืองานที่กำลังพิจารณาเพื่อให้ได้องค์ประกอบที่จำเป็นพอเพียงกระชับ ในการพิจารณาภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไอแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยนะครับ มันจะเป็น เอ่อตรงนี้นะ นี่ ทุกคนลองดูนะครับ ลองหารูปแบบนี้ดูนะครับ มันจะมีนามธรรมเราเคยเรียนเอ่อ เราเรียนศิลปะมาแล้วใช่ไหมมันจะมีรูปนามธรรมกับ รูปธรรมถูกไหม ไอเนี่ยเขาเรียกว่ารูปธรรมก็คือสิ่งที่เราเห็นนะครับแต่นามธรรมเนี่ย ถ้านามธรรมก็คือดูเป็นรูปทรงอันนี้เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย สุชาวดีอันนี้เป็นรูปทรงอะไรทางคณิตศาสตร์
วงกลม
ทรงกลมค่ะ
วงกลม
อ่าทรงกลมกิ่งข้าวหรือไม่สุชาวดีไม้เทียงไม้แดงแดง นะครับอันนี้คือทรงกลมนะครับมาดูเฉลยเนี่ย เห็นไหมนะครับ เมื่อแบบเทียบรูปที่ได้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นรูปทรงกลมนะครับ อ่ะนะครับคราวนี้การคิดเชิงนามธรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเช่นแบบจำลองนะครับเช่นแบบจำลอง
อืม
ครับนะ อ๋อไม่ต้องละ นะครับเช่นแบบจำ
กูเลยปิดร่างนะ
เช่นแบบจำลองแบบจำลองเวลาเราไปบนท้องถนนถ้าเกิดเราเห็นป้ายจราจร
ร่าง
ปิดไม้ปิดไม้ ปิดไม้ปิดไม้ ถ้าเกิดเราไปเป็นบนท้องถนนแล้วเราเจอป้ายจราจรอย่างเช่น เป็นป้ายแบบนี้เดี๋ยวครูจะวาดให้ดู ป้ายวงกลมสมมุติว่ากลม แล้วก็มีเส้นขีดแบบนี้ตรงกลาง แล้วก็มีสีแดงแบบนี้ อ่ะถ้าเกิดเราเห็นป้ายแบบเนี้ยดูให้เป็นป้ายนะอย่าดูให้เป็นลูกอมหรอ นะครับถ้าเกิดเป็นป้ายอย่างนี้ พอเราเจอปุ๊บ เรารู้เลยว่ามันหมายถึงอะไรอ่ะเดี๋ยวถามถามกิตติศักดิ์ กิตติศักดิ์ถ้าเกิดเจอป้ายแบบเนี้ย นะครับ มันหมายความว่าอะไรถ้าเกิดเจอป้ายเนี้ยบนถนน เปิดไมค์กันเปิดไมค์กัน
แป๊บนึงครู ยังไงอะครู
เนี่ยถ้าเกิดเราเจอป้ายจราจรแบบเนี้ย
ตายคนแรกมียาบน
ตรงที่ถนนเนี่ย มันหมายความว่าอะไรเอ่ย
ไอ้ตรงไปไหมอะ
เลี้ยว ขวาแม่
แล่ดีๆแล่ดีๆ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแม่กู
นี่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 เห็นไหม
สัญญาณ
อ่ะมีใครตอบได้บ้าง
ห้ามปานค่ะ
เออถ้าเกิดเจอเนี่ยหมายถึงห้ามผ่านเห็นไหม นะครับ
แต่ได้แบบนี้
นี่คือ นี่คือรูปแบบนามธรรมที่เราเห็นแล้วก็เรารู้ในชีวิตประจำวันนะครับคือห้ามผ่านถ้าเกิดเจอแบบเนี้ย
อ๋อ ครูครับ ครูครับแล้ว
ถ้าเกิดเจอเนี่ย
แล้วทำไมของผมมันไม่ขึ้นนะครู
อะไรไม่ขึ้นเหรอรูปไม่ขึ้นเนาะ
มันไม่ขึ้น
อะไรว่าอยู่ที่อินเทอร์เน็ตแล้วแหละนะ
อินเทอร์เน็ตอะไรครูผมใช้ไวไฟอยู่นี่
อินเทอร์เน็ต เชื่อมไม่ถึงนะเออเน็ตไม่ไม่พอนะ อ่ะ
อยู่ข้างนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใคร
อันเนี้ย มาแล้วมาแล้ว
ใครที่ใครที่ไม่เห็นเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังเอานะครับ ถ้าเกิดเจอแบบนี้ หมายถึงอะไรยศกร ถ้าเกิดป้ายจราจรเนี่ยหมายถึงอะไร
เลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวาเห็นไหมนี่คือรูปแบบนามธรรมก็คือพอเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ
กูกลับจบก่อนนะผมไปกินข้าวแล้วเหนื่อย
อ่ะ เออจะพูดแต่ก็ไอ้ป่าหมานั่นจริง
ไอ้ฟัง
เรื่องกูปรุงร่องเลยมันอย่าไว้ละ
กูกลัวกู
อ่าเนี่ยนะครับ นี่คือนี่คือแบบจำลอง นะครับแบบจำลองรูปแบบนามธรรมที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน
แล้วกูจะไม่ไว้ละ โอ้อะไรล่ะ
นะครับ นะครับที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน
ตามมาเลยล่ะ
เดี๋ยวครูขอลบ
ครับ
นี้ ลบอันนี้แป๊บหนึ่งไอ้ที่ครูเขียนเมื่อกี้
วาดรูปแม่กู
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาแต่เนื้อหาพอนะครับ อ่าโอเคนี่คือรูปแบบนามธรรมที่เราเห็นในชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับ ไอ้ตรงกลางเนี่ยถ้าเราเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่ามันคืออะไรเอ่ย ที่เราที่ครูวงอยู่เนี่ย สัญญาณจราจร
สัญญาณไฟ
อ่าถูกไหม ตัวนะครับไอ้แบบเนี้ย อันนี้ก็รู้เลยพอมีสัญลักษณ์แบบเนี้ยคือกระเป๋ากระเป๋า
เป๋า
โรง
ยา
ลงบ้าน
พยาบาล
อ่ากระเป๋ายากระเป๋าพยาบาลนะครับ เนี่ยนี่คือรูปแบบ นามธรรมนะครับรูปแบบนามธรรมที่ ที่เราใช้ในชีวิตในชีวิตประจำวันที่เราเห็นอยู่นะครับ
จุดไม่คุ้ม
ไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้แบบสรุปนะครับ ต่อไป นะครับต่อไปอันสุดท้ายคือ เมื่อ เมื่อเราเมื่อเราได้รูปแบบมาสามแบบแล้วเนี่ยก็คือหนึ่ง เรามาแยกย่อยปัญหาแล้วมาหารูปแบบในการแก้ปัญหาของไอ้ที่เราเจอเนี่ยนะครับแล้วก็ เอาไว้รูปแบบที่เราคิดเนี่ยเอามาทำให้มันเป็นนามธรรมให้เราเห็นภาพสุดท้ายเอาทั้งสามอย่างเนี่ยมาออกแบบนะครับมาออกแบบแล้วก็สร้างขั้นตอนในการแก้ปัญหา นะครับคราวนี้มาดูว่า ในการออกแบบในการแก้ปัญหามันคืออะไรก่อนความหมายนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนอะ อยู่ไหนอะ มาแล้วนิดเดียว ขยายให้ <coughs> อ่ะนะครับ ในการออกแบบขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคือการออกแบบ เป็นลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา นะครับในการแก้ปัญหา ก็คือหนึ่งเราเอาปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราแยกวิเคราะห์มาตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรก็ว่าไปนะครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือมาทำมาลงมือทำ นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้บางคนบอกตื่นสาย ก็ แยกย่อยปัญหาก็คือเรารู้เลยว่าเรานอนดึกถูกไหมนอนดึก ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกอะไรต่างๆเราก็เอาวิธีการต่างๆเนี่ยที่เราที่เราคิดที่เราออกแบบเนี่ย มาทำในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือหนึ่งจากที่นอนดึก เราก็เป็นไง นอนตั้งแต่หัวค่ำ นะครับนอนแต่หัวค่ำนี่คือการแก้ปัญหาหรือยังนี่คือการแก้ปัญหาแล้วบางคนบอกว่าผมนอน ไม่สามารถนอนหัวค่ำได้เพราะว่าผมต้องทำการบ้าน ผมต้องอ่านหนังสือทบทวน ใช่ไหมปัตตวี
ครับผม
เออครูเชื่อว่าปัตตวีต้องเป็นแบบนี้ก็คือนอนดึกเพราะว่าหนึ่งอ่านหนังสือ ใช่ไหมทบทวนบทเรียน ไม่สามารถนอน นอนหัวค่ำได้ เราก็แก้ปัญหาโดยเลือกวิธีวิธีอื่นก็คือ ถ้าเกิดไม่สามารถนอนหัวค่ำได้เราก็ไปตั้งนาฬิกาปลุกถูกไหม เราก็ไปตั้งนาฬิกาปลุกซะ เราเรียนแปดโมงครึ่ง บางคนบอก